ไปดูกันหน่อยค่ะกับหลายจังหวัดที่ตอนนี้นะคะมีความเข้มงวดนะคะในการนำสินค้าเข้าพื้นที่แล้วก็การตรวจตราบุคคลเข้าออกในพื้นที่นะคะอย่างเช่นที่ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองพลตรีนฤทธิ์ถาวรวงศ์ค่ะได้มีการตรวจเยี่ยมและกำชับการปฏิบัติงานของหน่วยงานเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบเอ็ด ณ จุดผ่านแดนถาวรภูดู่อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเนื่องจากพบว่าเป็นจุดสุ่มเสี่ยงกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ เช่นเดียวกับนายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดน่านค่ะมีการลงพื้นที่ที่บ้านนาหมออำเภอนาหมื่นให้กำลังใจประชาชนผู้สมัครใจกักตัวที่บ้านกว่าหนึ่งร้อยคนนะคะอันนี้ชื่นชมนะคะพร้อมกับนำทีมตรวจสุขภาพและให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตแก่ประชาชนในพื้นที่พร้อมกับเน้นย้ำในเรื่องของการให้ความร่วมมือและก็ ความสามัคคีที่มีต่อกันด้วยนะคะ
ครับที่จังหวัดเลยนะครับ ภายหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว สาม คนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูเรือ ก็สั่งปิดการให้บริการบ้านพักนักท่องเที่ยวและลานกางเต็นท์ชั่วคราวนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม แต่ว่ายอดภูเรือยังเข้าเที่ยวชมแบบไปกลับได้นะครับผู้ที่จองห้องพักติดต่อขอคืนเงินได้ ขณะที่จังหวัดนครราชสีมาโรงงานอุตสาหกรรมเกือบ แปดพัน แห่งก็เริ่มได้รับผลกระทบแล้วล่ะครับ หลายโรงงานจะต้องหยุดการผลิตเนื่องจากว่านำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศไม่ได้ ภาคเอกชนจึงเรียกร้องให้รัฐบาลให้สามารถขนส่งสินค้าไปยังพื้นที่สีแดงได้เพื่อไม่ให้กระทบต่อภาคอุตสาหกรรมและกลุ่มผู้ใช้แรงงานนะครับ
ค่ะส่วนที่จังหวัดอ่างทองนะคะก็เริ่มเกิดปัญหาความขัดแย้งเรื่องการจัดตั้ง local quarantine หรือว่าสถานที่กักตัวในท้องถิ่นค่ะหลังจากที่ชาวบ้านนั้นมีการคัดค้านการใช้พื้นที่อพาร์ตเมนต์ริมถนนอ่างทองโพทองอำเภอโพทองนะคะเป็นที่สังเกตหรือว่าเป็นที่กักตัวของผู้สังเกตอาการค่ะเนื่องจากมีชุมชนในโรงเรียนและก็วัดอยู่โดยรอบจึงต้องมีการยุติการเจรจาแต่ว่าชาวบ้านนั้นได้มีการรวบรวมรายชื่อส่งให้กับทางจังหวัดพิจารณาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ครับส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการครับ ภายหลังจากยอดผู้ติดเชื้อระลอกใหม่สะสมอยู่ที่ สองร้อยเก้า คน นายแพทย์รณรงค์สีม่วงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ เปิดเผยว่าหากมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเกิน สามร้อย คน จำเป็นต้องตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับโดยเตรียมใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการในอำเภอบางพลีส่วนผู้ป่วยมีอาการน้อยไม่รุนแรงก็จะปรับเปลี่ยนโรงแรมให้เป็นพื้นที่เฝ้าระวังแทนนะครับ
ค่ะขณะที่นายสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขผู้ว่าราชการขอขออภัยค่ะผู้ว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะเปิดเผยกรณีมีพนักงานประจำด่านเทพารักษ์สี่ทางพิเศษกาญจนาภิเษกติดโควิด สิบเก้า สองคนค่ะจึงให้เลื่อนเปิดให้บริการด่านนะคะออกไปเป็นเวลา หกนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้พร้อมสั่งให้พนักงานที่ใกล้ชิดเข้ารับการตรวจโรคและกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันค่ะพร้อมกับทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบที่ทางผู้ป่วยได้ไปสัมผัสก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ